สวัสดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง มาเดี๋ยวคลิปนี้ครับสิพามาแนะนำอีกคันหนึ่งครับผมนี่ โอ้ กำลัง รอส่งลูกค้าครับผม โอ้รถตามสภาพนี่ครับมีหลายครับผม ราคาย่อมเยา ราคาบ่สูงครับผม ราคาก็บ่สูงครับรถไถฟอร์ดครับผมนี่เป็นเผาเดียวนะครับเด้อ มีทุกรุ่นครับ เป็น66 6,600 6,010นี่สิเป็น รุ่นยอดนิยมเลยครับ ขายดีครับรุ่นนี้ขายดีแฮง นี่เห็นบ่จอดเรียงราบสาบนี่แต่รถ กำลังสิรอส่งหรือว่า รอเช็ครอหยังอยู่ครับ ก็ถือว่า สภาพโอ้ ยังเจ๋วครับผมเก่าแต่เจ๋วครับ เก่าแต่เจ๋วเด้รถไถฟอร์ด ถึงที่อายุหลายหลายปีเนี่ยก็ เก่าแต่ว่าเจ๋วครับผม เห็นบ่ ขนาดรถตามสภาพซ้ำนี่ก็ถือว่า ระดับต้นๆนะครับนี่ โอ้ เป็นไงครับพี่น้อง สภาพ ก็ถือว่าโอเค นี่ครับระบบท่อครับ ถังสีงุ่มไว้ครับย่านฝนตก บ้า ระบบคอนโทรลก็คือเข้าท่าแต่ว่าครับพี่น้อง โอ้ เป็นตาหูดได้ใจครับว่ะ ได้จังหวะพอดีแล้วครับนี่ คืนนี้ครับ อันนี้โอ้คอนโทรลผ่านสูง คือเว้ย โอ้ เข้าท่าเว้ย แต่ว่ายางก็ถือว่า โอ้ 70-80% เนาะครับเนาะ ถือว่า ใส่อีกหลายปีแล้วครับ ใส่อีกหลายปี หลังคาก็ถือว่าใส่ได้ครับผม บางโคนก็โอ้แจ๋วครับผมสภาพ ถือว่า โอ้ยอีกหลายปี โอ้ยแน่นปึก โอ้ อันนี้ก็จะเป็นคันเร่งเนาะโอ้โว้ คือสิตาบตับตาบดีแท้วะ นี่แหละครับคร่าวๆก็อยู่ประมาณนี้ครับผม อันนี้พิกัดอยู่อู่อาจารย์สุรชาติครับผม ผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดครับผม กัดกิ่งกังกันเขามาได้เด้อ ถือว่าสภาพนี้ก็ถือว่าคุ้มเนาะครับเนาะ ถ้าไผได้ซื้อไปก็ถือว่าคุ้ม โอ้ย ราคา 2-3 แสนนี่ ประมาณปี 2 ปีก็ได้คืนแล้วครับพี่น้อง ถือว่าใช้ได้เลย นี่คือภาพโดยรวมนี่ก็ถือว่าโอเคเลยครับ เบิ่งระบบหางหรือว่าผานหกนี่ โอ้ จังแฮง เต็มเหยียดเลยครับพี่น้อง เอาไปได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ